สวัสดีค่ะวันนี้วันที่ 14 กรกฎาคม 2565 ค่ะ พบกับอูซางบอยมหาสารคามค่ะมื้อนี้อูซางบอยลากพ่วงรถไถคันนี้มาส่งลูกค้าอยู่บ้านหน้าคำไฮค่ะ ตำบลเชียงเครือ อำเภอเมืองจังหวัดสกลนครค่ะ ลูกค้าเพิ่นสั่งเป็นรุ่นล้อเดี่ยวดั้มมือค่ะ คันนี้กระจักกว้างอยู่ที่1.70 เมตรค่ะ ยาวที่3เมตร สูงที่เมตรหนึ่งค่ะ เปิดได้3ด้านค่ะ ลูกค้าเพิ่นสั่งเป็นด้านนอกสีส้มค่ะ ด้านในเป็นกระบะสีเขียว คันนี้จะบรรทุกได้ประมาณ 3 ตันถึง 3 ตันหาค่ะเพราะเป็นยางธรรมดา คันนี้จะเป็นกระทะไม้ขอบ15ค่ะ ถ้าเกิดลูกค้าใส่งานไปสักพักหนึ่งค่ะ ถ้าเกิดยางมันแตกค่ะ แนะนำเปลี่ยนเป็นยางบรรทุกเลยค่ะ ยาง700ที่มียางในนำค่ะ มันจะบรรทุกและกะรับน้ำหนักได้ดีกว่าค่ะ แล้วก็จะใส่ได้ประมาณ 4 ตันต่อเที่ยวค่ะ FC คนใดที่ติดตามคลิปวิดีโอของอูซางบอยมหาสารคามอยู่ สนใจโทรเข้ามาสอบถามซางบอยได้จ้าช่วงนี้ก็เป็นหนาลงหน้าค่ะ สั่งแบบเนินๆค่ะ แบบจะได้ก้อนเกี้ยวเขาพอดีค่ะ ถ้าเกิดไก่เกี้ยวเขาซางบอยอาจจะเฮ็ดบ่ทันค่ะเพอลูกค้าเพิ่นจะสั่งซื้อเขามาเกือบทุกมื้อค่ะ บางมื้อกะหาคันก็มีค่ะ
โอ้ยเบานึงเลยสบาย
มันเบาอยู่ค่ะ ถ้ามันจะไม่มีของ
กระเป๋าแล้วยังไม่ได้ใส่หยัง
แต่ถ้ามันจะหนักก็คือไอ้ตัวนี้มันลงมา มันจะหนักทันทีครับ
ถ้าเวลาพี่เอาใส่รถไถอะพี่ก็ดั้มก่อน
เอาใส่เขาก็ยกดันไว้
แม่นครับ
ประกอบแล้วจะกดลง
เดี๋ยวทำให้ดูครับ
โอ้ไม่ได้หนักไป
นั่นแหละค่ะ เวลามีของพี่ก็ใช้3คนยกออกจากรถไถ แล้วก็ถอยกระบะเอามาแทน
ตัวนี้จะเป็น ที่ล็อกดัม
โอ้ตัวล็อกดัม
เขาล็อกเหมือนสลับคูบต้า
ล็อกสองข้าง มันจะเป็นการสะบัดในตัว ล็อกดัมในตัว บางทีพี่ยกก็ไม่ขึ้นดอก เพราะว่ามัน แน่นปึ๊ก ในตัวมันก็จะแน่น
แต่เขาล็อกคือ
คือมันจะไม่มีทางดั้มก่อนค่ะ ถ้าเราไม่ปลดออก
ยกไม่ได้แล้ว
ข้าง
นอกจากว่า
ข้างก็เปิดได้อีก
แล้วเนี่ย
เปิดได้ค่ะราวบนก็ถอดได้ เดี๋ยวให้ช่างบอยรีวิวให้ค่ะ
ลองพี่ลองยกดูได้
เปิดข้างให้หน่อย มันหนัก ใช่ เวลาลูกค้าเอาพ่วงใส่กับรถไถแนะนำถ้าเป็นรุ่นดั้มค่ะ รบกวนยกดั้มขึ้นก่อนค่ะ แล้วค่อยลากมาใส่กับรถไถมันจะเบามาก อันนี้การใส่ของอู่ช่างบอยนะคะ เปิดข้างได้แบบนี้ทุกคันค่ะ
ก็ถอดออก
ราวบนถอดได้ทุกคันค่ะ มีน็อตยึดกันเสียงดังกันหล่นหาย
เบอร์21 21ครับ
ใช้ประแจเบอร์ 21 ไขค่ะ
บ่อยเสียงดัง
แมนครับ
ใช่
อันนี้เวลาเราขนมันลงเราก็ปิดนี้ก่อน
พอมันเริ่มเต็มแล้วก็ปิดฝาข้างขึ้นค่ะแล้วก็โยนขึ้นไป
พอมันเต็มแล้วก็เอานี้มาใส่ แมนครับ
ราวด้านล่างเหยียบปีนได้ค่ะ มีบันไดมีกล่องเครื่องมือมีเสื้อแถมให้ทุกคันเหมือนเดิม
วิ่งได้3 ตัน ถ้าเป็นหลังเก่าจะเป็น3 ตัน 5
สนใจติดต่ออู่ช่างบอยได้ค่ะอยู่ที่มหาสารคามค่ะ
ถ้าเหยียบก็จะเป็น 4 ตัน แต่ถ้าเหยียบปุ๊บ
เบอร์อู่ช่างบอย 0623417441 ค่
จะ4 ตันปุ๊บเปลี่ยนเป็นยางบรรทุกคือยางใน
นี่บอกที่บอกเป็นยาง
ะ
แมนครับเป็นยางนะครับ
เข้า เข้า
เวลาเราดั้มด้วยครับเราปลดสลัก แล้วก่อนที่จะปลดสลักเนี่ยเราเปิดท้ายก่อน
เปิดกรท้ายก่อนสมมุติว่าข้างบนนี่มีมันสำปะหลัง พอเราไปถึงร้านมันเราต้องมาปลดกรข้างหลังออกก่อน ปิดสี เปิดแบบนี้ออกก่อนค่ะ
อย่างนี้ปุ๊บแล้วเราก็ไปปลดตรงนั้น
แล้วก็ไปดึงสลักด้านหน้าออกนี่คือการใช้งานรุ่นดั้มมือค่ะ
ปลดตอนออกสองข้างเลย
ดึงสลัก ข้างล่าง2ตัวออกค่ะแล้วก็แนะนำยกที่2คนขึ้นไปค่ะเป็นผู้ชาย
ก็บ่ใส่ปั๊มอันด้ามบ่
อันนี้เป็นรุ่นดั้มมือค่ะนี่ค่ะยกอย่างนี้
พอได้ข้างนี้ปุ๊บเอานี่ค้ำเลยครับ
แต่ว่าถ้ามีของมันต้องออกแรงนิดนึงเนี่ยทั้งคนเดียวน่าจะไม่ขึ้นค่ะแล้วก็มีที่ค้ำกันงับลงมาค่ะแล้วก็เดินหน้ารถไถไปเลยจะดีกว่ารุ่นเก่าๆค่ะ
ลากเหรียญเลย
ใช่
ครับลากแรงสักเมตร2 เมตรก็ได้ครับลากเลยจนกว่ามันจะหมดแล้วครับ
เทเขาวันนี้พร้อม
ได้การ
บ่ต้องเอาจก
นี่ค่ะ ก็ลากเดินหน้าไปเลยแล้วก็จะไม่มีทางงับลงมาให้แล้วค่ะออกแบบใหม่
ตูดออกหรอก ตามเทเลย
ตัวนี้ก็ถอดได้เลย
ค่ะแล้วก็เทสมาแล้วด้วย
อัดเข้าไปเลยอัดเข้าไปเลย 3 ตัน
ใส่ได้ประมาณ 3 ตันถึง3 ตัน 5นะคะคันนี้
ปิดแล้วก็ดึงสลักออก
สนใจติดต่ออู่ช่างบอยได้ค่ะเบอร์โทรช่างบอยอยู่ใต้คลิปวิดีโอค่ะ
อันนี้ก็ถอดได้เลยครับฝาข้าง